สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนคือเก่านะครับผมมาพบกับผมนะครับขุนวาลพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้กับมีเมนูนะครับลู้หมูครับพี่น้องครับแล้วก็ผักพลูคาวหรือ อิหยังก่อนนี่ผักข้าวตองครับพี่น้องครับแล้วก็มีดอกผักกาดครับพี่น้อง ก็เป็นลูกหมูสุกเด้อพี่น้องครับแต่ว่าเลือดนะครับก็อาจจะเป็นเลือดดิบนะครับแต่ว่าหมูนี่เป็นหมูสุกนะครับพี่น้องครับต้องขอโทษขออภัย นะพี่น้องคนที่เพิ่นบ่กินดิบนะเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าก็ เป็นเมนูที่แซ่บคือเก่าแหละครับพี่น้องครับผม ก็ขอ อกขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมที่ นะครับสนับสนุนนะครับกดไลค์นะครับกดคอมเมนต์นะครับของช่องขุนวาลนะครับสุขุสุคนนะครับเนาะ ก็ ต้องอาศัยพี่อาศัยน้องสุขุสุคนนะครับจังสิไปได้เนาะช่องขุนวาลก็บ่สามารถไปคนเดียวได้ครับพี่น้องครับเพื่ออาศัยการสนับสนุนจากพี่จากน้องคือเก่านะครับผมนะ บ่ต้องอีหยังมากมายครับพี่น้องครับก็แซ่บๆคือเก่าสำหรับขุนวาลนะครับอ่ะก่อนการ กินของไปสิมันก็ต้องมีแก้คาวจักหน่อยเนาะขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้องสุขุสุคนคือเก่านะครับผม จักหน่อยครับผมพอเป็นกระแสแล้วพี่น้องเด้อ จักหน่อยครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าครับพี่น้อง แซ่บๆคือเก่าไปแซ่บไปในขุนวาลเลยครับผมแล้วก่อนอื่นก็เดี๋ยวเอาชุดเครื่องมันผสมจักหน่อยนะพี่น้องนะให้มันน่ากินหน่อยนึงครับพี่น้องเป็น อิ หยังก่อนนี่ วุ้นเส้นทอดพี่น้อง เกี๊ยบทอดครับผม มันสิ อำลำนะพี่น้องนะมีลูกโดดพร้อมเด้ครับผมมื้อนี้ครับเสียบๆนำกันโลดครับผมนี่ ข้าวเหนียวจ้ำพร้อมพี่น้องเพราะอันนี้มันจะเป็นแบบ เลือดผสมพวก น้ำเครื่องครับพี่น้อง ดอกผักกาดพร้อมพี่น้อง หวานหวานเนาะ หวานมากเลย ผักข้าวตองพี่น้อง ภาคกลางมันเอิ้น ภาคกลางมันเอิ้นภาคกลางครับพี่น้องเอิ้นพลูคาว อีสานกับเหนือน่าสิเอิ้นเหมือนกันนะพี่น้องข้าวตอง ออกคาวหน่อยๆครับ รสชาติออกเปรี้ยวๆนิด เผ็ดมากพี่น้อง แซ่บเผ็ด สิ่งใดที่ขุนวาลเฮ็ดไปกิริยาใดที่มันบ่สุภาพนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องคนที่เพิ่นบ่ชอบไปนำเด้อครับเด้อ ขุนวาลบ่ได้มีเจตนานะครับ ที่สิมาสร้างให้พี่น้องที่บ่ชอบนะครับผมนะ ก็ขอโทษขออภัยมาที่นี่ ไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม ก็เบิ่งให้เป็นข่าวบันเทิงนะครับผม เพื่อว่าให้เบิ่งการกินอาหารแบบแซ่บๆครับพี่น้องครับผมเนาะ มื้อนี้ขุนวาลก็ขอส่งท้ายนะครับ เรื่องเป็นการปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะพี่น้อง ขอฝากคลิปช่องน้อยๆนะครับ ขุนวาลพาแซ่บนะครับผม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องสู่ทุกคนคือเก่าครับผม มื้อนี้ขุนวาลขอลาพาจากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ พี่น้องครับ